กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Fall Guy กันนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Fall Guy เป็นเกมแนว parkour นะครับ ก็ แล้วคนที่ถามว่า ทำไมมีคอนเทนต์เยอะจังอะไรอย่างนี้ ผมหาเกมเล่นไปเรื่อยอ่ะเบื่อเกมนู้นก็เล่นเกมนี้ ก็นั่นแหละ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากยังไงก็ ยังไงเดี๋ยวผมมีอะไรประชาสัมพันธ์เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็เป็นยังไงก็ไปเจอกันเลย let's go
1 hour later.
มาคุณผู้ชมมาเจอกับด่านแรกนะ นี่ผมเพิ่งโหลดมาเล่นมาสักพักหนึ่งเลย ก็มาแคสคุณผู้ชมดูเลยนะ ก็เป็นเกมแนว parkour แบบชิลๆเลยผมแบบเล่นเกมปวดหัวมาเยอะไงมา <laughs> ลองเล่นเกมนี้ดูบ้างนะ มันเห็นคนเขาเล่นเยอะมันแบบชิลจัดอะไรอย่างนี้ แต่ดูว่าเราจะชิลแบบเขาหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ไปไปไป let's go let's go เฮ้ย ไม่ได้อะ มันเบียดมันเบียด คุณผู้ชมไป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  ไปไปชิวๆ เอ้ย วันเอ้ยมันได้ละสวยสวย ด่านแรกเราน่าจะชิลอยู่นะ ใช่ปะวะ คนมันเยอะนั่นแหละผมกลัวเรื่องนี้ไง เว้ย โอเคถึงแล้วคุณผู้ชม ผมว่าตาแรกเราชิลเลย สวย สวยคุณผู้ชม โอเค รอบแรกเข้าไป40กว่าคนเลยนะถือว่าเยอะมากเลยนะผมว่า ปกติผมแบบ20กว่าคนเองโอ้มันเล่นตั้ง50กว่าคนเลยไงมันเยอะเกือบตันอ่ะคุณผู้ชม เยอะจัดจัด ไป ดูตาต่อไปเลยละกันว่าจะได้ด่านไหน ไหน ฟึบ โอเคสวย เจอกันในเกมเลยละกัน มาละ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 โคตรจะชิว มีกังพงกังพัดด้วยนะ อะไรมันก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกยังไงมันก็หยุดผมไม่ได้เลยไปอันอะไรเงี้ย ไป ไปเลยไปเลยไปเลย ชึบชึบเอ้ยมันเอ้ย เดี๋ยวมันเลื่อนมันเลื่อนได้มันเลื่อนได้ เดี๋ยวมันเลื่อนได้ด้วยเกินไปเปล่า ท่านผู้ชมปะ ชึบ โดด โอ้โหคนมันเยอะอะ ชึบเฮ้ย เฮ้ยผมอะไรมันก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกโดนผมโดนเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ไปไปไปปุ๊บเว้ย โอเคได้อยู่ ชึบโอเคสวย คนอื่นไปฝั่งนู้นนี่ผมไปฝั่งนี้แล้วละกัน เฮ้ย เกือบแล้ว มีดันด้วยเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย
1 hour later.
เอาสุดแล้วไงจังหวะนี้ เฮ้ยมันมา สวย สวยเขาคนนี้สี่อีกแล้วชิลไปเปล่าปุ๊บนี่ไง แล้วโคตรชิลอ่ะ โคตรชิลชิลจัด ชิลจัดจัดด้วยเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย
1 hour later.
นี่ด่านไหน ได้ไหนโอเคสวย มา2 1ไป ยาฮู ไปไปเลยไปไป ปุ๊บนี้ได้ปะสวย อุ้ยผมเหยียบหัวเพื่อนแล้วไงจังหวะนี้ปุ๊บสวย โคตรชิล ตอนนี้ว่าไง มันต้องดันปะ เนี่ยมันขึ้นไม่ได้คุณผู้ชม มันได้เหรอมันอันเล็กกันเนี่ย ได้เหรอวะ ผมมองไงมันก็ดูยังจะดูขึ้นไม่ได้อะ อุ้ยอุ้ย ผมลงดีมีใครดูให้ผมเหยียบหัว เฮ้ยอย่าอย่าอย่าสวยสวยสวย ไม่ได้คุณผู้ชมไม่ได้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  ดันก่อนดันก่อน ผมไม่ยอมดันหรอกนะ ดันไปแล้วเมื่อกี้ อุ้ยสวย อ๋อมันดันมาได้ โอ้ยเกือบจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วเจริญเถอะ เกือบจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วดันไปพลาดตะกี้เฉยเลย โอ้ยต้องเข้าที่6อีก โอ้โหมันไปพลาดนิดเดียวเอง มันไปพลาดตรงเนี่ยตรงใบพัดเนี่ย เกินไปเปล่า เจอกันตาต่อไปแล้วกันหงุดหงิดอ่ะ พลาดนิดเดียวเอง เจอตาต่อไปแล้วกัน ดีไม่ด่านอะไรเฮ้ยด่านอะไรอ่ะ ผมไม่เคยเล่นเลยนะ ด่านอะไรวะเนี่ย เรียกว่า getting อแปลไทยไม่เป็นอ่ะ ไม่ค่อยเก่งอังกฤษด้วย อ๋อเหมือนให้ดูไอ้ลูกกระสุนที่แบบมันพุ่งใส่ปะเมื่อกี้ ใช่ป่าวะ อังกฤษเกรดอะไรนะเกรด1อังกฤษเกรด2อะไรวะนะ คืออะไรอ๋อน่าจะเป็นปืนใหญ่ป่ะเมื่อกี้มันบอกแคนนอนอยู่อ่ะอ๋อรู้แล้ว อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเอ้า เจริญเถอะ แล้วกูตายได้ไงเนี่ยเอ้ย
1 hour later.
มาแล้วคุณผู้ชม ตามเมื่อกี้แม่งอะไรวะน่ะอ๋อรู้แล้ว อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเอ้า คือผมยังไม่ทันทำอะไรเลยก็ตายซะแล้ว เฮ้ยเอ้า แต่ตามเมื่อกี้คือมัน ตามเมื่อกี้ประเด็นคือมันไม่มีแบบเกิดใหม่ด้วยไงเฮ้ยอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยได้เล่นปะเนี่ยวันเนี้ย วันอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นหนุ่มไม่อายใจเย็นหนุ่ม โอเคได้อยู่ ชึบ ชึบโอเคสวยงามพระราม8ชึบสวยงามพระราม9ครับน้อง เอาไงเฮ้ย เออใจเย็นใจเย็น โอเคสวยสวยงามสวยงามสวยงามอารามแท้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย สวยไหมจังหวะนี้จะเอาไง ชึบห้อยหลวงปู่เข็มมานี่และโคตรเท่ เว้ยนี่แล้วเอาแล้วไงเข้าไปก่อนแล้ว แล้วตานี้โคตรชิล ชิลแบบชิลจัดจัด เจอกันตาต่อไป let's go โอเคสวย ด่านสลามคลามนะครับ ไม่น่าอ่านนี้หรอกจริง อ่านมั่วจัด น่าจะเป็นแบบ มันพื้นน่าจะแบบไหลๆลื่นๆสลามอะไรเงี้ยแล้วให้เราไต่ประมาณนั้นผมว่าแต่ผมแปลออกนะพอแปลได้อยู่แต่ว่า เนี่ยไหนๆเห็นปะมันจะเป็นโค้งๆเงี้ย เนี่ยเออโอ้โห เนี่ยมันจะเป็นเงี้ยมันเป็นลื่นมีหูกว่าจะถึง เวลาคุณผู้ชม ตึงอยู่แล้วไหวเฮ้ยเขาใส่หูแมวน่ารักจัด แปะแปะแปะ เอาไปแล้วกัน เนี่ยคนมันเยอะครับคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยผมขึ้นทางดีๆดีกว่าวะขึ้นทางดีมันถึงไปแล้วเนี่ย มันมีลูกบอลด้วย เออมันมา ผมไต่นี้ขึ้นไม่ได้เหรอ
Nope.
มันขึ้นตามทางอ่ะ เอ้ยมันหมดมันเสียเวลา แม่งเอ้ยอะไรเนี่ย คุณผู้ชมแม่งเสียอายโอ้ยโอ้ย ชึบ ชึบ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 ปึ๊บปึ๊บฝาปึ๊บฝาปึ๊บฝาปึ๊บเว้ย เอ้ยไหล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 โอเคสวย ตรงนี้แหละคือถ้าตกแล้วมันต้องไปเริ่มตรงนู้นไงโอเคได้อยู่ ได้อยู่ตึงอยู่ได้อยู่ตึงอยู่ และตรงที่เข้าผมข้างบนมันหาย มันดูแบบคนเข้าไปกี่คนแล้วไม่ได้มันหายไปไหนไม่รู้เอ้าอะไรเนี่ย ประเด็นมาอีกแล้วประเด็นมาอีกแล้ว ชึบชึบชึบโอ้ยโอ้ยมันจะดันผีตาย ได้ไหมเนี่ย ชึบ เออใจเย็นใจเย็น
Nope.
เอ้ยเราค่อยๆไปโอ้โหน้องเอ้ยทำไมเราไม่คุยกันดีๆล่ะ เราจะใช้ความรุนแรงกันทำไมล่ะไม่คุยกันดีๆล่ะน้องชายโอ้โหอะไรเนี่ย น้องชายเอ้ย
Nope.
เจริญเถอะ
1 hour later.
มาคุณผู้ชมมาต่อกันกับตาเท่าไหร่วะเนี่ย3หรือ4วะ3เออ ที่3นะ กูแทบไม่ได้เล่นเลยอะจริง น้องชายเอ้ย เจริญเถอะ เล่นไปตานู้นตาเดียวก็เล่นไม่ได้แล้วเนี่ย ไป เริ่มใหม่แล้วกัน let's go เอาไงจังหวะนี้ผมว่าได้โอ้โหเจริญเถอะเปิดมาดวงสวยซะละ
Nope.
ชึบเอาไง นี่ปะสวย ผมว่าริม เชื่อไปดิ เชื่อผมดิ ดวงมันมา เจริญเถอะ ลงมา ผมว่าผมไปดีกว่า ผมว่าริมมาชัวร์100%
Nope.
อุ้ย ทางไหนวะเอ้า ผมว่าไปทางดีๆเหอะเชื่อมันจะไม่ทันเขาละเฮ้ย เปิดมามันก็จะแพ้แล้วหรอ เฮ้ยคุณผู้ชมมันโอ้ไปกันโอ้ยเชื่อผมจะแพ้แล้วหรอ โอ้โหผมแพ้ไอ้เหี้ยผมแพ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้โหเจริญเถอะกูเริ่มตาใหม่อีกแล้วเฮ้ย
1 hour later.
มาต่อกับตาต่อไปนะคุณผู้ชมนะ กี่รอบแล้ววะ 4-5 รอบกูยังไม่ไปไหนเลยยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย กูละท้อจริงๆอ่ะ กันต่อเลยผมว่าตานี้ของแชมป์ชัวร์ ชัวร์มากี่รอบแล้วนะ ไป ชึบชึบ ช่วยกันดันผมว่าได้อยู่ ได้ไปไวๆอ่ะ โอเค รอเลย สวยเคสวยงาม เคสวยงาม เคสวยงามสวย ตอนนี้ผมมาเอ้ยผมจะบอกว่ามาดีกูว่าเริ่มมาไม่ดีละ ตอนนี้ผมมาดี มาเล่นเชิงได้อยู่นะ ไป ตาต่อไปแล้วกันเจอกันนะคุณผู้ชม let's go มาคุณผู้ชม มาละมาละมาละ อะไรพิกวินอ๋อน่าจะต้องให้เราจับไอตัวนี้ปะคืออะไรไก่เหรอเออมันคือไก่ มองไงมันเป็นไก่วะน่ะ ดิแล้วคุณผู้ชมดูตาดิ ไป โอ้มาเป็นแบบไอ้ที่อย่างเยอะ ผมมาตานี้นัว ตานี้นัวเละแน่เลย ไป เจอกันคุณผู้ชม ไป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  อุ้ย อุ้ย
Nope.
อ๋อให้วินาทีมันขึ้นข้างบนอ่ะไอ้ข้างบนวินาทีมันต้องขึ้นให้มันแบบสุดอ่ะ ผมว่าตรงนี้แคมป์ได้อยู่เนี่ยอย่างเงี้ยยาวๆเลย อุ้ยมันมีเวลาปิดเปิดเชี่ย สายแล้วผมได้ที่3ไป ตอนนี้โคตรชิลโคตรชิลโคตรจ๋าตอนนี้โคตรชิลโคตรชิลโคตรจ๋าเพลงที่อะไรนะ เจอกันต่อไปเลยคุณผู้ชม let's go อ่ะ เจอกันตาต่อไปนะกัน มีคนออกไปเหลือประมาณ15คนนะผม ลืมกดอัด กดอ่านไม่ทันอ่ะผมไม่ได้ลืมหรอกผมกดอ่านไม่ทัน ไป จัมขับ เป็นกระโดด แบบง่ายๆชิวๆเลยอันเนี้ยอันนี้คือผมบอกก่อนว่าผมชิว นี่คือเริ่มโมแล้วเริ่มโมเยอะแล้วเนี่ย โอ้โหได้อยู่นะผมว่ามันได้อยู่ อ๋อแต่ดีที่มันมีไอ้ข้างๆไอ้เครื่องสีเขียวสีฟ้าที่มันแผ่นอะ แต่มันช่วยได้ปะเนี่ยมันดูมันช่วยไม่ได้เลยอะ ใช่ปะ นี่แหละ แผ่นเนี่ย มาแล้วมาแล้ว อ๋อนี่อันนี้รอดได้อยู่ปะอันนี้รอดได้อยู่ แต่เนี้ยไม่ได้ ผมดึงเพื่อนได้ปะ ยัง เฮ้ยมาเริ่มแล้วว่ะ เอ้ยผมโดนเบี่ยงผมโดนเบี่ยงอะไร โอ้โหไอ้นี่เอ้ย อะไรวะเนี่ย ดิ ก็ไม่น่าไปแกล้งเขาแกล้งเขาแล้วตายเอง เอ้ยผมโดนเบี่ยงผมโดนเบี่ยงอะไร จะร้องว่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม Fall Guy ก็คือผมไม่ได้เลยเอาจริง คือไม่ได้เลย เป็นที่หนึ่งอะไรครับผมไม่ได้เลยก็ แต่ก็สนุกก็ถือว่ามาโหลดกันเล่นได้นะครับก็เป็นเกมฟรีก็มาโหลดกันเล่นได้นะครับอยู่ ผมโหลดใน Epic นะครับก็ Epic Game โหลดมาโหลดกันเล่นได้ครับ ฟรีนะไม่ต้องเสียตังค์เลยก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบแบบดูคลิปผมแล้วสนุกแบบมีรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆอะไรก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับบาย บายครับคุณผู้ชม